คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ ก็อยู่กับช่องหมกสีหยอยหรือน้องหมกคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะคะอ่ะวันนี้เราก็มาอยู่กันหน้าเกมของเอ่อไอแปะ Caishen Wins เนาะก็เหมือนเดิมนะทุกคนก็มากันในช่วงเวลา Jackpot Time อีกเช่นเคยอ่ารอบนี้นะคะหมกเป็นคนแจ้งเข้าไปเองนะรอบเที่ยงเนาะก็จะมี พี จี นะค่ายเดียวสี่เกม รอบนี้ก็มีไอแปะกลับมาจองสองมาด้วยนะ อ่ะ ก็มีคนไปเล่นมาจองแต่ว่าไม่มีคนไปเล่นไอแปะ อ่ะ ก็สำหรับกลุ่ม Jackpot Time นะคะ ทุกคนก็จะเป็นกลุ่มที่จะไว้แจ้งเกมที่มีโอกาสแตกดีที่สุดนะ ในเวลานั้นๆนะคะ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะทุกคนของแบบนี้มันก็มีได้มีเสียเนาะ ก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะคะ หมกก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนที่คอมเมนต์แรกเหมือนเดิมเลย โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะทุกคน ไป let's go อ่ะ มาค่ะทุกคน ทุนรอบนี้เราก็จะมาซื้อฟรี เอาไว้ก่อนนะ ปั่นทิ้งไปก่อน มีเศษให้ปั่นทิ้งอยู่ยี่สิบบาท อ่ะ มา เอาไม่เยอะนะทุกคน ไม่เยอะ เออ คูณสิบสองพอ เดี๋ยวแน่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 เออ อีกทีเดียว สวย มา ไม้แรก ถือว่าเปิดมาดีนะ เพราะว่าไม่ลงดำ ถ้าลงดำเมื่อกี้นี่คือจบเลยนะทุกคน เพราะว่าเหลืออยู่หกบาท คิว สวย อ่ะ ร้อยสิบสี่บาท วันนี้เราจะหมุนกะว่าจะหมุนแค่ สิบสี่คูณสิบสองนะ พยายามจะหมุนตัวคูณให้น้อยนะ จะเน้นที่ อื้อหือ เอ เราจะเน้นที่ อ่า สปินนะทุกคน การหมุนสปิน เอาแบบ กลางๆนะ ไม่เยอะเกินไป เพราะว่าเหมือนที่เคยบอกนะทุกคนก็คือ สวยได้เคต่อว่ะ สองร้อยแปดสิบแปด เจ็ดร้อยอยู่นั่นน่ะ อ่ะ เหมือนที่เคยบอกนะทุกคน ถ้าคูณเยอะ เหมือนไอ้แปะมันจะไม่ค่อยจ่ายนะ ถ้าคูณเยอะ แต่ถ้ามันจ่ายก็โชคดีไป เฮ้ย ยังได้อยู่ อื้อหือ อ่ะ จบ เออ เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด อยู่ ไปเบ็ดแปดต่อเลยนะเรา ซื้อเลยแล้วกันอะ ตอนแรกว่าจะปั่นทิ้งนะ แต่ว่า ดูยอดเงิน เอ้ย เอ้ย อือหือ ดูยอดเงินแล้วมันมีอยู่แปดร้อยนะทุกคน ถ้าเราปั่นทิ้งมันก็ ถ้าไม้นี้ลงดำเราก็จะซื้อต่อเบ็ดแปดไม่ได้แล้ว สวย อีกทีเดียวเพื่อน อีกทีเดียว เออ อ่ะ พอไป แค่คูณสิบสองนะทุกคน ถ้ามันจ่ายเนี่ย ก็เยอะอยู่นะ คูณสิบสองเนี่ยก็ไม่ใช่น้อยๆนะ แต่ว่าตอนนี้มันไม่จ่าย โอ้โห ว้าว โอ้โห ว้าวรัวๆเลยว่ะ เฮ้ย เออ จ่ายหน่อย เคมาเพื่อน อื้อหือ สองร้อยหนึ่งบาท เอ เพื่อนช่องสาม เอ โอ้โห เอ ร้อยเก้าสิบสอง อื้อหือ ร้อยสาม สองหมุน สุดท้าย สองร้อยหนึ่งบาท สุดท้าย สุดท้ายจริงๆ อ่ะ ก็ถือว่าไม่ได้ขาดทุนนะทุกคน ได้กำไรมา ร้อยกว่าบาท อืม เดี๋ยวค่อยซื้อแล้วกันนะ เข้าเองไปเลย อื้อหือ ยังได้ลุ้นอยู่ โอ้โห อ่ะ จังหวะนี้แหละ ซื้อไปเลย ไม่ลงดำมาส่งไม้แล้ว ไม่ลงดำมาส่งไม้แล้ว เออ ยังผ่านอยู่ แต่ว่ายังต้องหมุนบนอยู่นะ โอ้โห ไอ้เหี้ย ไอ้แปะ ต่อเลย โอ้โห จบเลย เหลืออยู่ร้อยเก้าสิบสองบาท ไม้นี้ต้องไม่ลงนะแปะ เออ บนนี่เสียวๆอยู่นะ เพราะว่าบนเราต้องหมุนหลายรอบ โอเค สุดท้าย สวย เออ อะ ถือว่าลงดำไปไม้หนึ่งก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าไม้นี้ลงดำนี่ก็คือ รอบนี้นี่คือจบจริงๆเลยนะทุกคน เออ อื้อหือ ประทัด สองร้อยสามสิบ เราซื้อไปสี่ร้อย สวย เจ อื้อหือ เอ ช่องสาม เออ ห้าสิบเจ็ดบาท อื้อหือ คิว ร้อยหกสิบสาม อ่ะ ได้มาหกร้อยแล้วนะทุกคน แตกไหนไป เพื่อน อื้อหือ โอ้โห น่าจะได้ประทัดต่อด้วยนะ จบ เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดบาท ไม่พูดเยอะ เหมือนเดิม สวย อื้อหือ สุดท้าย สุดท้าย ได้อยู่ ไป สวย สี่ร้อยยี่สิบ เออ เอาดีเบสิบเขาเอาเรื่องว่ะ เออ สองร้อยสี่สิบ อื้อหือ อื้อหือ ชิงฉาบ สามร้อยสี่สิบแปด อื้อหือ ได้ชิงฉาบด้วยนี่ อุ้ย อุ้ย แปดร้อยว่ะ เออ แปดร้อยหกสิบสี่บาท เห็นไหมบอกแล้วว่า คูณน้อยก็จริงนะทุกคน แต่ถ้ามันจ่ายมันก็จ่ายเยอะนะ คูณสิบสองนี่ไม่ใช่ว่าจะจ่ายน้อยๆ กิ๊กก๊อก กองแก๊งนะ เออ เอาดิ พันเก้าว่ะ อีกสามหมุน อืม สองพันสี่มาแล้วนะทุกคน ทุนสองร้อย เออ พันเก้า ลงดำไปไม้เดียวก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ อ่ะ ขออีกสักไม้แล้วกันนะ เหลือพันเก้า ถ้าไม้นี้ลงดำ อื้อหือ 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 ถ้าไม้นี้ลงดำก็คือ ได้เลิก เลิกเลยนะทุกคน ได้เลิกเลิก งงไหม โอเค โอเคเพื่อน อีกทีเดียว อ่า อ่า ไม้นี้ก็ยังไม่ลงดำว่ะ ถือว่าลงดำไปไม้เดียวนี่ ถือว่าไม่น่าเกลียดนะทุกคน ถือว่าพอรับได้ โอ้โห แต่รู้สึกว่าเหมือนจะว่าวเลยนะไม้เนี้ย เออ ว่าวอะไร ได้มาสามร้อย ว่าวอะไร พูดดีๆ นี่ไง แตกโชว์ไปดิ อื้อหือ ยังไม่ได้แปะนอนเลย อยากได้แปะนอน โอ้โห ได้สี่ร้อยจริงดิ โอ้โห เจ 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 เออ มาให้ตั้งแต่แรกก็จบ สวย แตกในโชว์ไปดิ หนึ่งรอบ อุ้ย ห้าตัวว่ะทุกคน เออ บทจะแตกก็แตกนะ โอ้โห โอ้โห เจ็ดสิบสองบาท สามร้อย เออ นึกว่าจะไม่ จะไม่จ่ายให้ซะแล้วนะ แตกใน เจ ช่องแรก อื้อหือ ดอกสุดท้าย โอเค จบ พันสอง พอนะทุกคน ต้องพออยู่แล้วนะ ทุนสองร้อยกว่าบาท ซื้อฟรีตั้งแต่ไม้แรกเลยนะ เหลืออยู่หกบาทนะ อ่ะ ก็ยังดีที่รอดมาได้จนถึงตอนนี้นะทุกคน โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ หมกก็ต้องพอแค่นี้นะ ใครที่ชอบนะคะ หมกก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะ ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย